ฮัลโหล มะลิฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
เจือ
เอาเหรอ
ะ นี่ช่องอะไรคะ
ไอ
มะลิ and Family
<laughs> เที่ยวนั่งอยู่บ้านลา ตอนนี้ถึงไหนถึงไหนของนนท์เจริญ
วันนี้โอ้โหรถโยกนะคะ วันนี้เราจะไปรับรถแมคโครมาจาก
อ๋อกำลังจะเข้านนท์เจริญเลี้ย
ฟาร์มหมู มาจากฟาร์มหมูมาทำงาน
วซ้ายมาเลยเลี้ยวซ้ายหม่องสี่แยกน่ะ
ที่ นนเจริญนะคะ
มาเลี้ยวซ้ายไอ้
ไม่นะ
มาคันเดียว
แยกป้อมอ่ะ
คือซานี่นะคะ
ป้อม เลี้ยวซ้ายข้างโรงเรียนมาเลยแล้วอ้อมตรงลาดยางมาเลย เดี๋ยวพี่ไปรออยู่ตรงสี่แยกนะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นนะคะ บ๊ายบาย
โอเคครับ
นี่ค่ะ เราไปไหนคะ
เอาไป
ไปไหนคะ บอกคุณแม่หน่อยสิคะ ไป
หาแม่คอ
มาแมคโครนี่ค่ะ อยู่ห่างจากบ้านประมาณ 2-3 โลนะคะ ที่ทำงานใหม่ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเจอนะคะ ตอนนี้รถแมคโครทำอะไรพ่อ จอดกินข้าวเหรอ
<laughs> ในใครจะกินข้าวก็จะถึงแล้ว
อ๋อเหรอเขาจะถึงแล้ว
เออ เออถามทาง
ถามทาง
นั่งไปรับ มาแต่รอมาลิเปลี่ยนเสื้อผ้า
มัวแต่รอใครคะ พ่อมัวแต่รอพ่อนะคะ ไม่ใช่รอมะลินะคะ แม่กับลูกมาเสร็จนานแล้วนะคะ แมคโครมาแล้วนะคะนี่ โอ้สายไฟค่อนข้างเตี้ยเลยนะพ่อ
ใช่ไหม ได้
ก็ตื่นเต้นใหญ่เลยนะคะ มองแมคโครอยู่ข้างหลัง นี่แมคโครอยู่ข้างหลังนู่นนะคะ แมคโครมาแล้ว นี่อันนี้หน้างานนะคะ ระยะทางประมาณ1 กิโลนะคะ
ว่าแม่ไปหาให้ของตากันหามาเดี๋ยวผมจิไปเบิ่ง
มันเป็นพื้นที่รอยต่อของตำบลสองตำบลนะคะ
เอารถมาลงแล้วผมจะตีกลับเลย
ประมาณ1 กิโลนะ แต่ส่วนนี้เห็นว่าน่าจะเป็นของตำบลนนเจริญ
เดี๋ยวยายไปแล้วเดี๋ยวผมโทรไปบอกพี่จาเดี๋ยวผมจะตีรถกลับไปเบิ่งบอสดิน
ตำบลนนเจริญนะคะ
ครับผม
นะคะ
อ๋อเห็นแมคโครมาแล้ว แมคโครมาแล้วเขามาทายเลย
มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ มาถึงหน้างานแล้วนะคะ เจ้าซานี่น้องคนเล็กนะคะ พี่มะลิคนโต สองพี่โกเบ น้องโกเบ และน้องซานี่ สามพี่น้อง มาถึงแล้วมะลินอนหลับแล้วนะคะมะลิไม่ได้มาดูเลย ดูรถลงเลยนะคะ คุณแม่ถ่ายให้ คุณพ่ออยู่นี่นะคะพ่อบอกว่านี่คือหน้างานของเรานะคะ เส้นของบ้านนนเจริญนะคะ ก็จะเคลียร์ลิงไปนะคะ ลงมาแล้ว สุดหล่อ นะคะ อันนี้ รถลากรถหัวลากของ PRP นะคะ ส่งให้นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีที่ดูแลเรานะคะ หล่อมากๆเลยอะค่ะตอนนี้เนี่ย โกเบก็หล่อนะคะไม่ <laughs> เข้ามาตรงนี้ละ แม่ต้องถอยละ แม่ต้องถอยละ มาแล้ว นะคะมะลินอนในรถนะคะนอนหลับในรถ มะลินอนหลับในรถ นี่นอนหลับนะคะนอนหลับเลย เจอแอร์เย็นๆไม่ได้นะคะหลับเร็ว อยู่บ้านเนี่ยกวนพ่อกวนแม่นะคะกวนคุณตากวนคุณยายนะคะ มาแล้ว น้องโยขนของมาอยู่นี่นะคะแล้ว น้องนุ คนขับโกเบก็จะไปถมที่ที่หนองโดนก่อนนะคะ สักหนึ่งวันนะคะแล้วก็จะไปเคลิ่งป่าให้ คนที่หนองโดนด้วยนะคะ ดูกล่องสีเห็นสีน้ำเงินไหมคะกล่องเสื้อผ้านะคะของน้องโยนะคะ อันนี้บ้านเช่านะคะมาเช่าบ้านนะคะ เช่าบ้านให้ คนงานนะคะ เจ้าซานี่ เจ้าซานี่เจ้าซานี่เจ้าซานี่ อ๋อรถสิบล้อลุงแชะมาแล้วนะคะ สิบล้อลุงแชะก็มาแล้ว รถน้ำก็มาแล้วนะคะ รถน้ำ รถบริษัทนะคะของ PRP นะ ลูกสาวนอนในรถ รถหัวหน้าอีทก็มาแล้วนะ ค่อยลง มากันครบแล้ว เหลือรถเกต อย่างปลอดภัย เดี๋ยววันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาถ่ายนะคะ ว่าทำงานยังไงบ้างนะคะ ของพรุ่งนี้คอยดูนะคะพรุ่งนี้น่าจะเริ่มทำงานเลยนะคะ โอเคค่ะ